ครับผมสวัสดีครับผมครับวันนี้อยู่กับชุด 16,900 ส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับผมครับถือว่าเป็นหนึ่งชุดครับที่ออกแบบเสียงมาได้ดุดัน และก็ความแข็งแรงของเสียงถือว่าเยอะมากครับผมครับชุดนี้ผมให้ 15 นิ้วเทอร์โบไปด้วย 2 ใบนะครับผมครับเป็นตัวที่หนักแน่นด้วยพลังเสียงครับถึงจะเป็น 15 นิ้วเนี่ยตัวเนี้ยเราแบบตู้สูตรพิเศษหลายอย่างครับผมครับใครที่ชอบสไตล์เล่นสดเนี่ยเบสแข็งๆกระเดื่องแข็งๆเนี่ยแนะนำเลยครับเทอร์โบ 15 นิ้วตอบโจทย์ท่านแน่นอนครับผมครับมาพร้อมคู่กับกลางคอลัมน์ 6.5 นิ้วไปด้วย 2 ใบสำหรับตัวนี้ครับผมครับเข้ากันเลยครับดอกคอลัมน์ก็เป็นดอกรถยนต์ครับสไตล์เขาไม่ต้องห่วงครับรถยนต์เนี่ยออกสไตล์โทนแข็งๆครับผมครับเข้ากับเบสได้เลยครับพร้อมด้วยเสียงแหลมด้วยดอกครับผมครับเอาง่ายๆใครชอบแบบสไตล์แบบแข็งๆ dark ๆอ่ะแบบแรงๆเนี่ยแนะนำเลยชุดนี้ครับ 16,900 ส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับผมครับ
อ้ายขี่รถห้างหมุนพ่อแม่ให้กับหัวใจที่มีพร้อมให้เจ้า อยากได้อีหยังจังสร้างสู่เอา อ้ายย่านแต่เจ้า สิบ่ฮักบ่ผู้ชายบ้านบ้าน
และใครที่กลัวใช้ไม่เป็นไปถึงบ้านใช้เป็นยังไงครับมาแล้วครับนี่ Power Mix ครับผมครับไม่ต้องกลัวว่าท่านจะใช้ไม่เป็นเพราะว่าตัวนี้ใช้งานง่ายมากครับผมครับสายตู้เข้าข้างหลังครับก็สามารถเปิดดังเลยครับผมครับเพราะว่าในเนี้ยมีฟังก์ชัน power ในตัวแล้วครับผมครับแล้วตัวนี้ก็ถือว่ามีลูกเล่นหลายอย่างมากครับผมครับร้องเพลงครับใครเสียงไม่ดีครับไม่มีเสน่ห์ตัวนี้ช่วยท่านมีเอฟเฟกต์แล้วครับผมครับร้องเพลง ทั้งถือสายเสียบสายโทรศัพท์อย่างเงี้ยร้องด้วยไม่ต้องใช้ครับผมครับมีบลูทูธในตัวครับสามารถเปิดผ่านบลูทูธได้เลยสำหรับตัวนี้ถือว่าคุ้มมากครับผมครับเบสกลางแหลมครับปรับได้หมดครับถือว่าครบมาก EQ มาพร้อมถือว่าฟังก์ชันการใช้งานสวยงามมากครับผมครับพร้อมด้วยแถมไมค์ไปอีก1ตัวครับมูลค่า600 บาทครับถือว่าคุ้มมากครับแค่ 16,900 บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับผม